สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆในแต่เช้าเลยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ตอนเนี้ยเวลาเนี้ยนะคะก็คือหกโมงครึ่งนะคะหกโมงครึ่งตอนเช้านะคะ คืออ่าเสียงยังแบบคือๆอยู่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ที่เรามากันแต่เช้าแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะมาตัดกิ่งค่ะ ตัดกิ่งยางเพื่อให้เขาอะเอาไปติดตาในวันนี้ค่ะ คือคนตัดกิ่งจะต้องทำแต่เช้า เพราะว่าสายหน่อยคนติดตาเขาก็จะอ่าแบบเอากิ่งไปติดตากันเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็เร่งเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรา เดินไปนะคะ คุยไปกันดีกว่านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าเวลาที่เรา ตัดกิ่งยางนะคะ เพื่อนๆถามมาว่าเวลาติดตัดกิ่งยางทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้าไปในแปลงยางแม่พันธุ์นะคะ ที่เราจะ จะจะตัดกิ่งให้เขานะคะทุกคน ค่ะ อันนี้นะคะก็คือบรรยากาศในการที่ตัดกิ่งนะคะ นี่คือเขามาตัดกันแล้วนะคะเนี่ย จะชงมาช้านะคะทุกคน
เอ๊ะตัวนี้ถ้าว่าอีก สามพันหนึ่งพัน
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูถามเขาว่าเทคนิคในการตัดกิ่งยางเป็นอย่างไรนะคะที่เพื่อนๆถามมาเนาะ
โอ้ยชั่วโมงไหนเยอะ โม
ค่ะ อันนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะคะหกโมงตอนเช้านะคะ ก็ประมาณมีหมอกแบบนี้นะคะ ทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูเขาตัดกิ่งกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้เราก็ตัดกิ่งนะคะ เป็นกิ่งพันหกร้อยนะคะ ทุกคน ที่เพื่อนๆถามมาว่าอยากให้ บอกวิธีการตัดกิ่งนะคะ ว่าตัดแบบไหนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อันนี้เราก็ต้องเลือกกิ่งนะคะ ทุกคน ที่กิ่งที่เป็น ยอดที่แก่นะคะ ใบแก่นะคะ เทคนิคในการตัดกิ่งคือ เราต้องเว้นเว้นเว้นโคนไว้ชัดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่เราเว้นไว้แล้วมันจะงอกใหม่แทงขึ้นมาเร็ว
อืม
ประมาณสักหนึ่งเดือนเราก็จะเอาได้อีกครั้งหนึ่งได้หนึ่งครั้ง
อืม
เพราะถ้าเราไม่เว้นไว้แล้วมันจะทำให้ แตกช้า
อ่า
แตกขึ้นมาช้าบางทีเราพอจะได้แล้วมันไม่ทันก็เหตุการณ์
อ๋อ คือเวลาตัดแล้วต้องมองใบด้วยใช่ไหมว่ามัน
ใช่ต้องมองใบแก่หยอดแทงหยอดนิดๆได้ยิ่งดี
อืม แทงยอดนิดๆหมายถึง
ไม้ให้ออกยอดอ่อนนิดๆแล้วเราก็จะได้กิ่งตาผุดปลาย
มียอดอ่อน
ได้ได้ได้ตามากกว่ากิ่งที่ไม่แทงยอด
อืม
ต้องให้ยอดแก่เต็มที่อย่างว่าเฮ้อะ
จ้ะ อันนี้เราจำเป็นไหมที่เราจะต้องตัดหมดเลยอ่ะตัดหมดกอเลยอ่ะ
จำเป็นไหม ถ้าหากว่าเราจะต้องใช้เร็วๆนี่ก็ เว้นไว้ได้มั่งกิ่งเล็กๆแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไกลให้หมดมาย่างจะงอกไม่เสมอกัน
อืม
มันก็มีความจำเป็นต้องตัดให้ ให้หมดต้น
อืม วิธีการตัดนะคะทุกคนต้องดู
ใช่
ดูยอดนะคะดูใบแก่
ดูยอดใบให้ใบแก่
แล้วก็ต้องเว้นไว้หนึ่งฉัตรนะคะทุกคนเพื่อให้เขางอกขึ้นมาเร็วนะคะถ้าเราไม่เว้นเลยเขาจะไม่มีตา
จะงอกช้า
อ่าตุ่มตรงนี้เขาจะงอกตาตรงนี้นะคะ
งอกแต่มันจะช้ามาก
มันจะช้าทำให้เราใช้กิ่งได้นาน ใช้อ่าทำให้เรา ไม่มีกิ่งนานนะคะขาดกิ่ง มาดูนะคะ
เว้นไว้ชัดหนึ่งคือเว้นไว้ข้างล่าง
ฉัตรล่างนะคะที่เราควรเว้นเนาะ
อ่า เนี่ยเตะท้ายก็ดูแบบเนี้ย
แบบนี้นะคะ
อืมแบบนี้แบบ
นี่นะคะฉัตรล่าง ฉัตรนี้ก็คือเราต้องเว้นไว้ให้เขาแตกตา เห็นไหมคะเนี่ย จะมีตาตุ่มเอาไว้แตกนะคะ
เว้นไว้แบบนี้
อ่านี่นะคะทุกคน
อีกประมาณเดือนหนึ่งเราก็มาตัดได้อีกชัดหนึ่ง
อ๋อชัดนี่อีกประมาณเดือนแล้วก็มี
มาเอาได้อีกครั้งหนึ่ง
อ่างอกมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่างอกมาถ้าเราเว้นชัดเนี่ยมันจะงอกเร็ว
อืม นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้านะคะคือเราต้องออกมาแต่เช้าเพราะว่าคนติดตาเขาก็สายหน่อยเขาจะเอากิ่งไปติดแล้วนะคะทุกคนเราก็เลยต้องออกเช้านะคะ อันนี้กิ่งที่ตัดแล้วทำไมเราต้องถอนแบบนี้ด้วยอะจ๊ะทำไมเราต้องถอนเป็นเล็กๆด้วยอะหรือว่า
เราต้องเอาใส่ลังใส่กล่องเขา
อ๋ออันนี้เรา
ใส่กล่องใหม่มันหยิบไปแล้วมันจะจะช้ำอ่ะ
ต้อง อ่าส่วนมากจะเป็นรังผลไม้มากกว่านะคะ
อืม เราต้องเอาใส่ไปใส่ลังเขาจะต่อลังของเขาเราต้องใส่ลังผลไม้ผูกแบบนั้นเนี่ยเพราะเราแล้วเดี๋ยวก็จับไปงานต่อ
อืม อ่าเพราะว่าเวลาที่เขา
เรื่อง
เวลาที่เขาปาดกิ่งอ่ะมันจะบังคับได้ง่ายด้วยถ้ายาวมันก็จะดูแลยากนะคะอันนี้ก็ประมาณหนึ่งฉัตร อันนี้ประมาณหนึ่งฉัตรใช่ปะที่เราทอนไว้อ่ะ
ใช่ประมาณหนึ่งชัด
อ่าหนึ่งฉัตรนะคะทุกคนเห็นไหมเขาแต่งกิ่ง นี่นะคะหนึ่งฉัตร
ตัดแบบนี้
ค่ะตัดแบบนี้เลย ค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ ในการตัดกิ่งยางนะคะ ทุกคน นี่ เขาจะมองดูใบนะคะ อ่า ขั้นแรก ขั้นตอนแรกก็คือมองดูใบนะคะ แล้วก็ตัดเว้นหนึ่งฉัด เสร็จแล้วก็มาทอนแบบนี้นะคะ นี่ อันไหนที่ใช้ไม่ได้เขาก็จะตัดออกเลย
ตัดทิ้งไปเลย
เพราะว่าจะทำเวลาที่เรารีดใบแบบนี้แล้วจะทำให้กิ่งช้ำนะคะ ถ้าเราไม่ทอนออก นี่แบบนี้นะคะ